คนราศีกันย์เป็นคนที่ชัดเจนเป็นตัวของตัวเองอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่คนช่างฝัน เป็นคนที่อยู่กับความเป็นจริง แล้วใช้ ความถูกต้องมากกว่าความรู้สึก หลายคนนะอาจจะทำอะไร เหมือนกับว่าตามอารมณ์แต่ราศีกันย์ไม่ใช่อย่างนั้นราศีกันย์นะเป็นคนที่ว่ามากฎเกณฑ์มีอะไรก็ทำไปตามหลักการนั้น อยู่ในระเบียบที่ดีแล้วก็เป็นคนที่ จะไม่พูดทุกอย่างที่ตัวเองคิดหรอก จะเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าระมัดระวัง วิเคราะห์ตลอดเวลา ถ้าเป็นผู้ชายราศีกันย์เนี่ยนะ ค่อนข้างวิชาการ วันๆก็จะพูดถึงหลักเกณฑ์รายละเอียดข้อมูล นะกฎกติกามารยาทกรอบของสิ่งที่ต้องทำอยู่ตรงไหนแล้วก็ทำไปตามสิ่งนั้นจะไม่ใช่คนที่เหมือนกับขายฝันนะจะไม่ใช่คนที่เหมือนกับว่าทำอะไรแบบ เน้นสนุกสนานหรือว่าเรื่นเริงบันเทิงใจแต่ว่าจะเน้นเนื้อหาสาระที่สำคัญดังนั้นถ้าเราจะคาดหวังนะให้ใครสักคนหนึ่งทำอะไรที่รักษากฎปฏิบัติตามกติกาทุกอย่างหรือเป็นผู้คุมกฎเนี่ยนึกถึงราศีกันย์เข้าไว้ คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะอาชีพ หรือบริบทที่จะต้องตัดเอาเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกออกไปแล้วก็ใช้ข้อเท็จจริงมาว่ากันเนี่ยราศีกันย์จะทำได้ดีหนุ่มราศีกันย์ก็ทำได้ดีมากๆในขณะที่สาวราศีกันย์เนี่ยนะ จะเป็นคนที่เด็ดขาดมาก คือดูเหมือนกับว่านะ จะเป็นคนตรงไปตรงมา จะ ต้องถูกหรือว่าผิดเนี่ยปกติเลยด้วยความที่เป็นผู้หญิงทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นราศีอื่นอาจจะค่อนข้างอลุ่มอล่วยได้ง่ายหน่อยนึงแต่ราศีกันย์เนี่ยถือว่าถ้าอะไรที่เป็น กฎเกณฑ์ที่เป็นระเบียบเป็นสิ่งที่ตัวเองจะต้องคอยดูแลรักษาเนี่ยนะ ไม่ยอมปล่อยผ่านได้ง่ายๆนะดังนั้นถ้าหากว่า คนที่เป็นผู้หญิงราศีกันย์เนี่ย จะต้องไปทำงานอะไรที่มันต้องใช้ความเข้มงวดจะทำได้ดีมากก็ถือว่าเป็น บุคคลที่หาได้ยากนะ ถ้าเกิดว่า ผู้ชายราศีกันย์เนี่ย เขา จะคิดที่จะวางแผนสร้างตัวสร้างครอบครัวกับใครก็แล้วแต่ ตั้งแต่เริ่มเป็นเด็กหรือตั้งแต่ก้าวแรกที่ได้รู้จักกับใครอะไรก็แล้วแต่เขาเนี่ยจะมีแผนหมดเลยนะ จากนี้ไปนะหนึ่งปีห้าปีสิบปีนะ เราจะต้องมีแผนการยังไงบ้าง เรื่องของการดำเนินชีวิตสถานที่ที่เราอยู่ที่ทำงานความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้านรถสินทรัพย์การวางแผนเรื่องของการออมการมีลูกกันคือเราจะรู้หมดเลยว่าอ๋ออยู่กับเขาแล้วเนี่ย จะมีอะไรที่เป็นความมั่นคงปลอดภัย แล้วเขาก็มีแนวโน้มสูงนะชายราศีกันที่จะปฏิบัติตามกฎนั้นเนี่ยตามขั้นตอนตามแผนงานแต่ละเอ่อเขาเรียกขั้นตอนที่วางเอาไว้อย่างครบถ้วนในขณะที่สาวราศีกันเนี่ยก็จะหนักขึ้นอีกก็จะเข้มข้นแล้วก็จะไม่ค่อยเหมือนกับทำอะไรที่เหมือนกับว่าเรื่อยเปื่อยนะจะเป็นคนที่สามารถรักษานะสิ่งที่ตกลงกันไว้ได้อย่างดีดังนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือสูง ก็ต้องระวังเรื่องของการที่เราตึงเครียดเกินไปเพราะหลายต่อหลายครั้งเนี่ยด้วยความที่ เราจะต้องรักษาใช่ไหมสิ่งที่เราอยากให้เป็นไปตามที่ตั้งใจเอาไว้ มันก็อาจจะ ต้องมีการฝืนๆหรือบังคับทั้งบังคับตนเองหรือบังคับคนที่จะมาร่วมชีวิตด้วยให้มันอยู่ในกรอบในกฎ ก็พยายามผ่อนคลายในส่วนที่เราพอจะผ่อนคลายได้พยายามที่จะหามุมมองที่มีความรู้สึกว่าเออในบางครั้งหลายๆครั้งนะเราก็สามารถที่จะยืดหยุ่นในบางจุดได้เพื่อความสุขในปัจจุบันที่เราพึงมีได้เช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยเป็นคนที่หาความสมบูรณ์แบบได้เราอ่ะก็จะต้องหาความสุขในระหว่างทางที่จะไปถึงจุดที่สมบูรณ์แบบได้เช่นเดียวกันอันนี้เป็นข้อคิดที่ฝากเอาไว้คิด ถ้าใครที่เกิดราศีกันแล้วก็วันหนึ่งมีโอกาสได้มาพบกับอาจารย์นะ ให้บอกเลยว่าจะลงพิธีกรรมที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่เราสามารถลงได้ก็คือพิธีกรรมทองมหามงคลร้อยแปดเพื่อดึงเอาศักยภาพในตัวออกมาได้มากที่สุดเพื่อให้มีพลังมหาเสน่ห์พบเจอใครเขาเขาก็รู้สึกว่าดีกับเรา มีพลังเมตตาบารมีไม่ว่าจะเป็นลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูแล้วก็พลังในการเรียกทรัพย์เพื่อให้แผนการชีวิตของเราเป็นไปได้สมบูรณ์แบบคือมีความเจริญก้าวหน้าทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องชีวิตที่มีความสุขความสมบูรณ์พิธีกรรมทองมหามงคลร้อยแปด